สวัสดีครับ ผมนายชญธร อินทร์แฝง จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยพะเยา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ผมเกิดอยู่ที่จังหวัดลำปาง อำเภองาวครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงอัตลักษณ์ภูมิลำเนาบ้านเกิดของผมนั่นเอง ก็คืออำเภองาวนะครับ ซึ่งผมจะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของอำเภองาวนะครับ มีอยู่ หก สถานที่ด้วยกัน เรามาดูกันเลยครับผม
สถานที่แรกที่ผมจะแนะนำกันนะครับ ก็คือถ้ำผาไทนะครับผม อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทคือแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สำคัญของอำเภองาวนะครับผมมีสภาพป่าเป็นป่าเบญจพรรณคือป่าผลัดใบผสม มีต้นไม้ขนาดใหญ่และขนาดกลางขึ้นคละกันนะครับ ผลัดใบในฤดูแล้งนะครับผม ผลิใบในฤดูฝน อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยพันไม้นานาชนิด รวมไปถึงสัตว์ป่านานาพันธุ์นะครับผม เมื่อมาถึงอุทยานแล้วเนี่ย สถานที่แรกที่ต้องไปเยือนก็คือถ้ำผาไทนะครับ เป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่มีหินงอกหินย้อย และถ้ำเล็กถ้ำน้อยอยู่ด้านในอีกมากมาย หากโชคดีอาจจะพบเห็นงูคู่สองสี เป็นงูที่มีสองลำตัวเลี้ยวพันกัน หัวหันไปคนละทาง เอ่อ เป็นงูหายากนะครับ และมันไม่ค่อยดุร้ายมาก ด้านหน้าจะประดิษฐานไปด้วยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้นะครับ ที่อยู่นี้ตั้งบุตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านห้วย อำเภองาว จังหวัดลำปางนะครับ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง หกโมงครึ่งนะครับผม สถานที่ต่อไปนะครับก็คือหล่มภูเขียว ไปต่อกันที่หล่มภูเขียวนะครับ หล่มภูเขียวเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับปล่องภูเขาไฟ มีการสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากธรณีพิบัติที่เรียกกันว่าหลุมยุบ ซึ่งเป็นการที่พื้นผิวดินพังทลายลงไปจนกลายเป็นขนาดใหญ่ มีน้ำที่ใสสะอาดเป็นสีฟ้ามรกต สามารถมองเห็นปลาที่แหวกว่ายได้อย่างชัดเจนนะครับ รอบด้านจะรอบล้อมไปด้วยผาหินปูน และป่าเขาอันร่มรื่น บรรยากาศเงียบสงบ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองลำปางและนักท่องเที่ยว แต่แม้น้ำจะใสน่าเล่นขนาดไหนนะครับ ก็ยังมีกฎบังคับเด็ดขาดว่าห้ามลงเล่นน้ำ และห้ามตกปลาโดยเด็ดขาด เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศให้คงอยู่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับ ที่ตั้งของสถานที่นี้ก็คืออุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท ตำบลบ้านอ้อน อำเภองาว จังหวัดลำปางนะครับ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงครึ่งนะครับ พบกับสถานที่ที่สามคือน้ำตกแม่แก้นะครับ น้ำตกแม่แก้เป็นน้ำตกหินปูนที่มีต้นกำเนิดมาจากลำห้วยแม่แก้ ไหลลัดเลาะผ่านป่าเขา ลงมาจากผาน้ำตกที่ลดหลั่น เป็นชั้นเล็กชั้นน้อยกว่าสิบชั้นนะครับ มีความสูงโดยรวมประมาณ สิบ เมตร สายน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยจะใสสะอาดมีสีฟ้ามรกต รอบล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่และพันไม้ร่มรื่น ดูแล้วสดชื่นสบายตานะครับ ช่วงเวลาที่สวยที่สุดของ ที่นี่คือปลายฝนต้นหนาวนะครับผม เพราะปริมาณน้ำจะมีมาก แถมก็มีอากาศที่เย็นสบายด้วยนะครับ ที่ตั้งของสถานที่แห่งนี้คือบ้านแม่แก้ ตำบลบ้านอ้อน อำเภองาว จังหวัดลำปางครับ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง ห้าโมงนะครับผม ต่อมาคือสถานที่ที่สี่นะครับ คือน้ำตกเกาฟุก ห่างจากน้ำตกแม่แก้ไปแค่หนึ่งกิโลเมตรนะครับผม เราก็จะพบกับน้ำตกเกาฟุนะครับ เป็นน้ำตกขนาดเล็กที่มีบรรยากาศร่มรื่น เหมาะกับการพักผ่อน สิ่งที่น่าทึ่งของน้ำตกแห่งนี้ครับ คือเกิดจากฝีมือมนุษย์นั่นเอง นั่นก็คือนายเกาฟุ ชาวไทยภูเขาที่มีจุดมุ่งหมายในการสร้างแหล่งน้ำเพิ่มขึ้นในอุทยาน เขาใช้เวลา สิบ ปีในการเนรมิตพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามและร่มรื่น นอกจากนี้บริเวณใกล้ๆน้ำตกเกาฟุยังเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์อีกด้วยนะครับผม สถานที่ตั้งก็ตำบลบ้านอ้อน อำเภองาว จังหวัดลำปาง เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง ห้าโมงนะครับผม สถานที่ที่ห้าคือวัดจองคำพระอารามหลวง นอกจากที่เที่ยวธรรมชาติแล้วเนี่ย เมืองงาวยังเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของศิลปะวัฒนธรรมอันงดงามนะครับ วัดจองคำพระอารามหลวง เป็นวัดที่เก่าแก่แห่งเมืองงาวนะครับ อีกทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานพระมหาเจดีย์พุทธคยา สูง ห้าสิบสาม เมตร สร้างจำลองมาจากประเทศอินเดีย ทั้งสถาปัตยกรรมและรายละเอียดลวดลายต่างๆเนี่ยมีความวิจิตรตระการตาในแบบฉบับศิลปะอินเดีย ด้านในตกแต่งไปด้วยหินอ่อนเป็นวัสดุหลัก มีความงดงามและประดิษฐานไปด้วยพระพุทธรูปหลายองค์ สามารถเข้าไปสักการะบูชาและกราบไหว้ได้นะครับ ที่ตั้งของสถานที่นี้คือตำบลบ้านห้วย อำเภองาว จังหวัดลำปาง เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ แปดโมงจนถึง ห้าโมงนะครับ สถานที่ที่หก คือสะพานโยง สัมผัสถึงวิถีชีวิตเมืองงาว และถ่ายรูปสตรีทอาร์ตเท่ๆที่สะพานโยงนะครับผม สะพานแขวนที่เก่าแก่ที่สร้างเสร็จเมื่อปี พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีความยาว เจ็ดสิบห้า เมตร ทอดตัดข้ามผ่านลำน้ำงาว และเชื่อมต่อระหว่างตำบลหลวงเหนือและหลวงใต้ เข้าด้วยกัน บริเวณรอบๆจะมีสตรีทอาร์ตให้พวกเราไปถ่ายรูปและเดินชมศิลปะเพลินๆ และเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองงาวที่ต้องไปเช็คอินนะครับ ก็ถ้ามีงานเทศกาลเนี่ยก็จะจัดที่นี่ซะส่วนใหญ่อย่างเช่น งานสงกรานต์ ก็จะจัดที่นี่นะครับ หรือแม้แต่ลอยกระทงก็จะจัดที่นี่มีตลาดมีการลอยกระทงกันนะครับ ที่อยู่ของสถานที่นี้ก็คือตำบลหลวงใต้อำเภองาวจังหวัดลำปาง เปิดให้เข้าชมได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ
โดยก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของอำเภองาวบ้านเกิดของผมนะครับ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อ อาให้ทุกคนเห็นถึงสถานที่ที่น่าสนใจและน่าท่องเที่ยวของอำเภองาวครับ แล้วก็เพื่อส่งเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะศึกษาศาสตร์สาขาสังคมนะครับผม เผื่อรุ่นน้องรุ่นต่อไปที่จะเข้าคณะนี้นะครับผม แล้วก็หาคลิป reference ในการทำ ผมก็ขอฝากไว้ท้ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับ คำคมที่ใช้ปลุกใจผมทุกครั้งเวลาผมท้อแท้นะครับผม ถึงแม้ว่าคนเราจะไม่มีพรสวรรค์นะครับผม ก็สามารถเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกได้นะครับผม เพื่อพิสูจน์คำพูดนี้เนี่ย จงไปให้ถึงฝันและทำมันให้สำเร็จ ขอบคุณครับ